เฮ้ยทอดสายตาดูใกล้ๆหน่อยสิ ท่านผู้ชมก็ช่วยดูหน่อยครับ
ช่วยดูอยู่นะคะ
ว่าใช่เพื่อนเราหรือเปล่าข้างหน้า โอ้ยไส้มัวตัวเลย
ชนใหญ่แน่ๆเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จะดูจะดูจะดูให้ ใช่หรือเปล่านะ
โอ้โอ้ระวังวิ่งระวังวิ่ง ระวังวิ่งระวังวิ่งโยนโยนโยน
ปลาอะไรครับปลาอะไร
ชอนชอน
ปลาชนปลาชน
กลับไปหน้า เตรียมโยนเตรียมโยนเตรียมโยน
ปลาเบนยังไม่เห็นเอาปลาชนไปก่อนนะคะคุณช้าง ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะ
โอ้ยตัวไม่ใช่ใหญ่นี่ แต่ทำเรื่อง
แรงเยอะ
ตัวไม่ใหญ่ท่านผู้ชมแต่ทำเรื่องโอ้โห
น้องเขาแรงเยอะค่ะ
เป็นคาดแหน่เลยนี่
หนึ่งใบแดงกับอีกนิดๆค่ะหนึ่งใบแดงกับหนึ่งเหรียญ
เป็นเราน่าจะขาดครับสายมันยุ่งแบบเนี้ย